ก็สวัสดีครับพบกับรายการ แมคคอร์ดเกมเมอร์ทีวี Channel นะครับ วันนี้ก็จะมา สอนวิธีการทำ เครื่องยิงระเบิดแบบขั้นล็อกโคตรนะครับ แล้วเคลียร์ New World นี่ครับ เข้าไปเลยนะครับ ล็อกไงต้องมาดูนะครับวันนี้ผมทำมั่วๆครับสดๆเลยนะครับ เราจะมาดูกันนี่ โหลดเร็วๆสิเว้ย ก็มาเร็วๆๆๆ ตรงนี้เลยนะฮะ หยิบอะไรขึ้นมาก็ได้ผมแนะนำหยิบนี่นะครับอ้าว แนะนำหยิบอันนี้นะครับ น้ำ แล้วก็ TNT แล้วก็ แนะนำอันนี้นะครับ มันอยู่ไม่ได้ครับ ขั้นล็อกชิบหายครับเอาใหญ่ๆแม่งเลย นะ กูล็อกมากไอ้สัตว์ จัดหนักครับ ไม่รู้ว่าจะพังก่อนหรือเปล่า <laughs> ตักไป ก็ใครออนเนี่ย ไปครับทำแม่งสองอันเบยนะฮะ ปั๊บ เจอโอเค ปั๊บ ถือว่าเป็นการลองของใหม่เลยแล้วกันนะครับ เพิ่งโหลดโปรแกรมใหม่มายังไม่บอกครับโปรแกรมอะไร2ชั้นนะครับ3ชั้นแม่งเบยนะ ออกครับ เฮ้ยเหี้ยเลย บึบ แล้วจะมี ผมขอคัดสักครู่นะครับกลับกันมานะครับ มันจะพอวะ ตัดตรงนี้หน่อย ตัดตรงนี้แม่งเบยนะ2อันนี้ผมว่าพุ่งแรงได้ใจแน่นอนครับ เฮ้ยลืมเพจสัตว์ โทษทีฮะ เพจโตน ปิดแม่ง2อันนี้ครับ มันแม่งเงี้ย ปุ๊บ เสร็จแล้ว เฮ้ย เจอ ทำไงตรงนี้ดีเฮ้ย ตัดตรงนี้ออกแม่งเบยครับ เหยียบกัน ดูกันที่ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะ ไอ้ มันทำก่อนมันเป็นอย่างนี้จะเป็นหิมะนะครับ ต้องทำวางก่อน ตัดตรงนี้ออกแม่งเบยนะครับมันทำผิด มันว่าเข้าผมว่ามันไม่ล็อกแล้วอะ มันเหี้ยมากกว่านะครับ ใส่แม่งเบย แล้วก็วางเพจ ไอ้วาง redstone ไป เต็มแม่งเบยนะครับ ออกครับลืม เหยียบแม่งครับ เหยียบนี้แม่งครับ เฮ้ยผิดเปล่า ผิดสัตว์ นี่ว่าสัตว์กูโง่ตั้งนาน เฮ้ย ลืม สัตว์เอ้ย เหี้ย เงียบเอ้ยเหี้ยว่าผิดอ่านหนู ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ